ฝากมาจากหัวใจของชายคนหนึ่ง ส่งถึงปลายทางให้กับนางฟ้า เฝ้ามองทุกยามช่างงดงามล้ำค่า เพียงจะแลสายตาอย่างเกินฝัน รักเธออย่างตั้งใจ แม้ใครว่าผิด ไม่คิดเลยคนในต่างสนชั้น พี่ดีไม่พอ ก็ไม่เห็นเขาไม่นาน มันจะมีสักวันที่มืดมน คนเดินดินจะอดจะทน ฝากเมฆฝนไปยืนอยู่บนฟ้า แต่ขอนางฟ้าเจ้าลงคอยให้พี่ปีนขึ้นไป แม้จะล่วงมาตายจะไปหา เจอและชีวิตและทุกอย่าง เพื่อเคียงข้างกันดา สัญญาจะไม่ว่าจะลอ สัญญาได้ไหมว่าจะรอ